เอาละฮะก็สวัสดีเหล่าคนขี้เหงาอยากเช่าแฟนทุกท่านด้วยนะครับ พบกับผมต่อ NEKOMIMI บรรยายเมะ วันนี้ผมจะมาสรุปเนื้อหาสะดุดรักยัยแฟนเช่า ตอนที่ 3 ที่ฉายไปในวันศุกร์ที่ 24 กรกฎาคม ถ้าใครแค่อยากรู้เนื้อเรื่องของมันเฉยๆ สามารถฟังผมได้ แต่ถ้าใครอยากดูเป็นอนิเมะภาพเคลื่อนไหว สามารถติดตามได้ที่ Fixture เป็นลิขสิทธิ์แท้มีซับไทย ฉายที่ญี่ปุ่นวันศุกร์มีซับไทยมาวันเสาร์ตอนตี 1แต่ดูในโทรศัพท์เท่านั้นนะ ความเดิมตอนที่แล้วมิสึฮาระตกลงจะให้คาสุยะเช่าทุกๆวันพุธเพื่อเยี่ยมย่าก็ได้ แต่ทว่าการเช่าในวันพุธครั้งนั้น คาสุยะดันไปแนะนำเพื่อนอีกว่า คนคนนี้คือแฟนของเขาเองทำให้เกิดการโกหกครั้งยิ่งใหญ่อีกครั้ง เมื่อเพื่อนเห็นแฟนสวยๆอย่างเงี้ยก็ต้องชวนกินเหล้ากันสักหน่อย แต่ที่นั่นดันมีมามิแฟนเก่ามาด้วย จึงเกิดทะเลาะกับมิสึฮาระนิดหน่อย จนมามิต้องไปส่งคาสึยะกลับบ้านแทน แต่แล้วอยู่ๆคุณเธอก็ดันชวนเข้าบ้านตัวเองซะงั้น แต่ก่อนจะเข้าเรื่องถ้าท่านผู้ชมรู้สึกว่าชอบช่องนี้ท่านก็สามารถสนับสนุนช่องผมได้ที่ตู้บุญเติมหรือทรูวอลเล็ตตามที่อยู่ด้านล่างนี้เลย โอเคเข้าเรื่อง หลังจากโดนชวนไปบ้านคาสึยะก็สงสัยนะสิ มามิมีแฟนแล้วนี่นาทำไมต้องชวนด้วย แต่ที่ไหนได้เรื่องนั้นมามิแค่โกหกโชว์ฟอร์มเท่านั้นเอง เพราะเธอเห็นว่าคาสึยะมีแฟนสวยๆเลยขอโมโมไป เพื่อไม่ให้เสียภาพพจน์ ส่วนคาสึยะเห็นโอกาสครั้งนี้จะได้อยู่2 ต่อ 2ละ จะไปบ้านสักหน่อย แต่เหมือนโชคจะไม่เข้าข้างสักเท่าไหร่ ก็อาจารย์ปูมาให้แบบเนี้ยนะ เมื่อมีสายน้องชายแจ้งมาว่า ตัวเขาพาเพื่อนมาที่บ้านด้วยทำให้คาสึยะอดไปบ้านมามิเฉยเลย ถึงแม้ว่าจะไปบ้านนางไม่ได้ เธอก็อุตส่าห์มีน้ำใจชวนไปบ้าน และยังใจดีช่วยเหลือ ป้อนน้ำยามเขาเมาด้วยทำให้คาสึยะเกิดความรู้สึกดีๆกับเธออีกครั้ง เขามองว่านี่อาจเป็นโอกาสคืนดีก็ได้ จึงลองชวนไปบ้านตัวเองดู แต่นั่นมันก็แค่อารมณ์ชั่ววูบเท่านั้น พี่แกเลยหาข้ออ้าง เฮ้ย ไม่ใช่นะ แค่ชวนไปดูปลาน่ะ ไม่ได้ทำเรื่องน่าเกลียดหรอก จนลามไปถึงชมสรีระร่างกายมามิซะงั้น เห็นมามิที่มหาลัยน่ารักสุดๆ เลี้ยวขาเย้ายวนสุดๆ คือเรียกได้ว่าเหมือนชวนมามิไปมีอะไรกันที่บ้านซะมากกว่า แบบโคตรแถอะระหว่างที่แถนี่แหละ มามิก็รูปหัวปลอบใจเหมือนสงสารคาสุยะยังไงอย่างนั้นเลย จนคาสุยะตระหนักได้ว่า นี่ฉันเป็นขยะหรือไง ไม่สมหวังแล้วพานใส่มิซึฮาระจนทำร้ายจิตใจเธออีก คาสึยะรู้สึกเสียใจมากที่ทำอะไรไม่คิด แต่ที่เขาพูดไปทั้งหมดทั้งมวลก็เพราะว่าเขาไม่อยากให้มามิเกลียด อยากลองหาโอกาสแก้ตัวบ้างเท่านั้นเอง เมื่อคาสึยะสงบสติอารมณ์ได้ มามิก็พูดถึงมิซึฮาระต่อเลย คาสึยะคบคนได้น่าสนใจดีนะ จะเลือกคบหน้าตาก็ไม่ว่าหรอก แต่คาสึยะควรมองถึงนิสัยด้วยนะ โอ้โหพูดมาแบบนี้เหมือนบ่นนางเอกมีดีแค่หน้าตานี่หว่าเดี๋ยวกูตบหัวกระจุยคาซึยะก็ปฏิเสธคำพูดนั้นสิครับมิซึฮาระไม่ใช่คนแบบนั้นสักหน่อยถึงฉันจะชอบมามิแต่มาว่าร้ายมิซึฮาระเนี่ยฉันว่ามันไม่ใช่นะ แม่งโคตรหล่อมามิก็ตกใจนะสิไม่คิดว่าพระเอกจะมีด้านเท่ๆปกป้องผู้หญิงอย่างนี้หลังจากคาซึยะพูดจบเขาก็ขอโทษเธอแล้ววิ่งจากไประหว่างทางที่กลับคาซึยะก็งงกับตัวเองที่ไม่รู้ทำไมถึงทำอะไรแบบนั้นแต่มีสิ่งเดียวที่เขาเข้าใจคืออยากเจอหน้ามิซึฮาระแล้วกล่าวขอโทษที่ดันไปพูดเข้าข้างมามิจนทำร้ายจิตใจเธอ คาซึยะก็มารอหน้าห้องเลย จนทั้งคู่ได้เจอหน้ากันแล้วก็ขอโทษกันไปแต่สำหรับมิซึฮาระเธอมองว่าตัวเธอเองเป็นแค่แฟนเช่าเท่านั้นจะใช้เธอยังไงก็ได้ให้ความสำคัญกับแฟนตัวจริงมันเป็นสิ่งที่ถูกต้องอยู่แล้วแล้วเธอก็ถามกลับแล้วได้คืนดีกันไหมล่ะ คาซึยะก็ตอบไปไม่ได้หรอกหนำซ้ำยังพูดเรื่องที่ทำให้มามิเกลียดอีกฉันเนี่ยมันไร้สาระจริงยังอะไรอาวรณ์อยู่ได้ขอโทษนะมิซึฮาระที่ทำให้เธอไม่เกี่ยวข้องมาเจ็บช้ำอีกระหว่างที่พูดไปคาซึยะเริ่มร้องไห้ขึ้นเรื่อยๆมิซึฮาระเห็นดังนั้นก็ปลอบใจไม่ไร้สาระหรอกนะเพราะมันสำคัญจึงลืมไม่ลงใช่ไหมล่ะแล้วนายจะลองเช่าต่อไหมถ้ามีคืนที่เหงาอยู่แล้วก็อยากให้มีคนพูดบ๊ายบายหรือไว้เจอกันถ้าไม่รังเกียจฉันจะเป็นคนคนนั้นให้มันช่างเป็นคำพูดปลอบใจน่าอวยจริงๆพอคุณเธอพูดมาแบบนี้คาซึยะก็ชื่นใจนะสิมีการจะกระโดดใส่เกาะด้วยนะเมื่อสถานการณ์ตึงเครียดคลายลงก็ถึงเวลาเที่ยวทะเลของหนุ่มๆสาวๆโดยสมาชิกมีเหล่าเพื่อนคาซึยะแล้วมามิไปด้วยซึ่งจริงๆเพื่อนคาซึยะไม่เห็นด้วยที่จะเอาคาซึยะมากับมามิอาจเกิดทะเลาะได้แต่มามิดันเอ่ยปากให้ชวนนี่สิจะได้เห็นแฟนคาซึยะด้วยแต่ทว่ามิซึฮาระไม่ได้มาเหตุผลก็เพราะเรื่องเงินของคาซึยะนั่นแหละจะเช่าบ่อยๆก็คงไม่ได้เพราะแม่งแพงสัสๆระหว่างเดินทางไปทะเลเพื่อนคาซึยะก็พูดคุยเรื่องมิซึฮาระกับคาซึยะอยากให้คาซึยะให้ความสำคัญกับมิซึฮาระบ้างแม้ว่านายจะชอบมามิอยู่ก็ตามซึ่งในความเป็นจริงแล้วคาซึยะก็อยากจริงจังกับเรื่องมิซึฮาระเหมือนกันแต่ในฐานะเธอมันเป็นแค่แฟนเช่าเท่านั้นและไอ้คำพูดที่มิซึฮาระบอกถ้าไม่รังเกียจฉันจะเป็นคนคนนั้นให้จริงๆแล้วมันมีความหมายอะไรหรือเปล่านั่นคือสิ่งที่คาซึยะคิด เมื่อถึงโรงแรมต่างคนต่างแยกย้ายกันเข้าห้องตัวเองคาซึยะก็คิดอยู่ตลอดมามิมีความเห็นอย่างไรที่ตัวเขากับมิซึฮาระคบกันและถ้าพามามิไปแนะนำตัวกับคุณย่าย่าคงจะเข้าใจสินะซึ่งในหัวของเขามีแต่เรื่องคืนดีกับมามิอยู่ตลอดเวลา ตัดไปที่มามิบ้าง ตอนนี้ดูเหมือนว่าคุณเธอจะมียันเดเละออกมาบ้างแล้ว โดยคุณเธอทำสายตาเย็นชา พร้อมพิมพ์ทวิตเตอร์ว่า เดือนเดียวเองก็มีแฟนใหม่เนี่ย จะมาปกป้องกันต่อหน้าฉันเหรอ จะทำให้เลิกกันให้ได้ คอยดู โอ้โห นี่มันนางมารร้ายชัดๆ กลับไปที่คาซึยะต่อ ตอนนี้ถึงเวลาเที่ยวชายหาดแบบสบายใจตึบแล้ว แต่สำหรับคาซึยะแล้วมันไม่ใช่ เพราะเขาต้องการคืนดีกับมามิให้จงได้ จึงหาวิธีคืนดีในเน็ต ในระหว่างที่คาซึยะวุ่นวายอยู่กับการหาวิธี ก็ได้มีนางมารร้ายเข้ามาทักทายชวนคุยเรื่องอดีตสมัยที่คบกัน ถ้ามีลูกจะตั้งชื่อนี้ คือทุกอย่างที่นางพูดมาเนี่ย ชวนทำให้ความหวังคาซึยะยังไงอย่างนั้นเลย จนกระทั่งคาซึยะตัดสินใจจะบอกความจริงให้ฟัง แต่ทว่าก็มีคนมาขัดจังหวะซะก่อน คนคนนั้นก็คือเพื่อนมิซึฮาระนั่นเอง แน่นอนว่ามิซึฮาระต้องมาด้วย และตัวตนเธอไม่มีใครจับได้ คุณเธอจึงรีบแนะนำตัวแล้วชวนเพื่อนกลับที่ตัวเองไป เพื่อไม่ให้อยู่ที่นั่นนานอาจถูกสงสัย เมื่อมิซึฮาระกลับไป เพื่อนพระเอกก็ชวนมาเป่ายิ่งฉุบ เพื่อตามหาคนไปซื้อของ แน่นอนว่าคนแพ้มันต้องเป็นพระเอกอยู่แล้วเดาๆกันได้ง่ายๆ คาซึยะเลยต้องมาซื้อคนเดียว แต่จริงๆมันก็ไม่ได้มาซื้อหรอก มันแค่มากุ้มใจอยู่ในห้องน้ำคนเดียว คือความคิดของมันตอนเนี้ยมีแต่จะบอกความจริงเรื่องแฟนเช่ากับมามิอยู่ตลอด จะหาทางคบกับมามิให้ได้ ด้วยการที่คาซึยะมัวแต่วุ่นวายเรื่องมามิ จนลืมไปว่าเขาไม่ได้ล็อกประตูห้องน้ำเลยมีคนเข้ามา คือมิซึฮาระนั่นแหละ ทั้งคู่เลยจับเข่าคุยกัน เรื่องทำไมถึงอยู่ที่นี่ทำไมถึงมาที่นี่ได้ แต่นั่นมันไม่ใช่ประเด็นที่ผมต้องพูด ประเด็นมันอยู่ตรงที่ว่า พระเอกมันถามเกี่ยวกับประโยค ถ้าไม่รังเกียจฉันจะเป็นคนคนนั้นให้ทำไมถึงพูดแบบนั้น ซึ่งมิซึฮาระให้คำตอบว่ามันไม่ได้มีอะไรซับซ้อน แค่เห็นคาซึยะท้อแท้เท่านั้นเอง เมื่อคาซึยะทราบว่านี่มันไม่ใช่คำพูดอะไรลึกซึ้ง เขาจึงตัดสินใจจะบอกความจริงกับมามิ ส่วนที่เขาปรึกษามิซึฮาระก่อน เป็นเพราะว่าเธอชอบใจดีกับพระเอก เขาเลยหลงคิดว่าถ้ากลับไปคืนดีกับมามิได้ อาจจะทำให้มิซึฮาระรู้สึกไม่ดีนั่นเอง และท่านผู้ชมดูสีหน้านางเอก แบบนี้บ่งบอกได้เลยว่านางไม่มีความรักให้กับพระเอกเลยสักนิดเดียว นางก็สวนกลับไปอย่างดังเลยนะสิ นั่นมันแค่งานแฟนเช่าเท่านั้น ไม่มีทางรู้สึกอะไรแบบนั้นหรอกนะ ในขณะที่นางบ่นๆไป ก็ได้มีมามิมาตามหาคาซึยะ คาซึยะก็ต้องรีบออกไปรับหน้าโกหก ไม่มีใครอยู่ในห้องน้ำหรอก แต่มามิไม่เชื่อ เลยจะเข้าไปดู แต่ทว่าอยู่ๆมิซึฮาระก็ออกมาซะงั้น เพื่อนคาซึยะก็ดันมาตามอีก จนทำให้คาซึยะต้องอธิบายเหตุทำไมแฟนถึงมาอยู่ที่นี่ หลังจากแยกย้ายซื้อของเสร็จสรรพ มามิก็เข้าไปมุมส่วนตัวทวิตเตอร์อีกแล้ว โดยพิมพ์ไปว่า มาเที่ยวแค่กลุ่มเพื่อนนะ เขาชวนแฟนมากันด้วยเหรอ คู่รักจีจ๋าเนี่ย ตายไปซะ เมื่อซื้อของทานอะไรเรียบร้อยทีนี้ก็ถึงเวลาพูดคุยตามประสาเพื่อนพ้องอยากเสือกเรื่องของเพื่อนโดยบทสนทนาทั้งหมดทั้งมวลล้วนเกี่ยวกับมิซึฮาระกับคาซึยะทั้งนั้นเพื่อนนี่ยิงคำถามแบบรัวๆเลยจนคาซึยะทนไม่ไหวเลยขอตัวแยกไปเล่นน้ำก่อนระหว่างเล่นน้ำไปคาซึยะก็คิดว่ามิซึฮาระต้องลำบากแกล้งเป็นแฟนเพราะเขาอีกแล้วขอโทษนะมิซึฮาระจบเที่ยวครั้งนี้เมื่อไหร่ฉันจะบอกความจริงกับทุกคนเอง ขณะที่คิดเรื่องบอกความจริงไปอยู่ๆมามิขอให้ช่วยหาสร้อยให้หน่อยคาซึยะก็ต้องช่วยแหละมันเป็นโอกาสที่คืนดีเนาะแต่ทว่าเหตุการณ์ก็เกิดขึ้นเมื่อมามิลื่นหินล้มไปใส่คาซึยะซะงั้นนั่นมันยังไม่พอนางเล่นฉวยโอกาสจูบคาซึยะอีกเรียกได้ว่าแผนสูงจริงๆนางร้ายคนนี้กลับไปที่บทสนทนามิซึฮาระต่อตอนนี้ได้มีเพื่อนผู้หญิงคนหนึ่งถามมิซึฮาระว่าการที่ปล่อยแฟนมาเที่ยวทะเลเนี่ยมีผู้หญิงมาด้วยไม่กลัวนอกใจหรอซึ่งคำตอบที่มิซึฮาระตอบมานั้นคือ ฉันเชื่อใจคุณคาซึยะโอ้โห แม่จิตใจงดงาม ดั่งพระแม่มารี และนี่ก็คือเนื้อหาของคนเหล่าขี้เหงา ยัยแฟนเช่าตอนที่ 3สำหรับใครที่ถูกใจช่อง NEKOMIMI อย่าลืมกดติดตามหรือภาษาอังกฤษที่เรียกว่า Subscribe และใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมไลค์อย่าลืมแชร์และแบ่งปันความชอบของคลิปนี้ไปให้คนอื่นดูและติดตามช่องผมมาอย่างยาวนานด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอลาไว้เพียงเท่านี้เจอกันใหม่คลิปหน้าราโยดาเซตบาย